ห้าสัญญาณเตือนคู่รัก ถ้าเจอแบบนี้เลิกแน่
ความรักไม่ได้พังลงเพราะเหตุการณ์ใหญ่โตเสมอไป บางทีมันเริ่มจากสัญญาณเล็กๆ ที่คุณมองข้าม และถ้าคุณเจอห้าอย่างนี้ในความสัมพันธ์ บอกเลยครับ เลิกแน่ หนึ่ง การหยุดสื่อสารกัน เมื่อก่อน คู่รักอาจเคยคุยกันทุกเรื่อง ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เล่าให้ฟังว่าวันนี้ทำอะไรมา กินข้าวกับใคร เจอปัญหาอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป บางคู่กลับกลายเป็นว่า เงียบใส่กัน อยู่บ้านเดียวกัน แต่แทบไม่ได้แลกเปลี่ยนความคิดหรือความรู้สึกอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่จะคุยกันจริงๆ ก็มักจะจบลงด้วยการทะเลาะ หรือขัดแย้ง มากกว่าจะฟังกันด้วยใจคำพูดที่เคยอ่อนโยน กลายเป็นคำบ่นหรือคำประชด และเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มหมดอารมณ์ที่จะสื่อสาร สุดท้ายก็เลือกที่จะเงียบแทนที่จะพูด หลายงานวิจัยด้านความสัมพันธ์บอกตรงกันว่า คู่รักที่หยุดสื่อสารกัน เท่ากับว่าความสัมพันธ์เริ่มตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะการสื่อสารคือหัวใจสำคัญของความรัก การฟังกันและกัน คือกาวที่เชื่อมให้สองคนยังเข้าใจกันอยู่เสมอ เมื่อไม่มีการสื่อสาร ความเข้าใจผิดก็เพิ่มขึ้น ความรู้สึกใกล้ชิดค่อยๆหายไป และสิ่งที่เหลืออยู่ก็มีแต่ความห่างเหิน ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า ตัวเองกับคนรักไม่คุยกันเหมือนเดิมแล้ว อย่าปล่อยผ่านไปเฉยๆครับ ลองเริ่มจากการพูดเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ใช่การตำหนิ เช่น เล่าเรื่องสนุกๆ ที่เจอมาในวันนั้น หรือถามไถ่ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไงกับเรื่องเล็กๆ ที่เจอในชีวิตประจำวัน บางครั้ง ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการทำเรื่องยิ่งใหญ่ แต่เกิดจากการไม่หยุดพูด และไม่หยุดฟังต่อกันนี่แหละครับ
สอง การหมดความเคารพซึ่งกันและกัน ตอนแรกๆของความรัก คู่รักมักจะพูดจาดีต่อกัน ให้เกียรติ และเห็นคุณค่าในสิ่งที่อีกฝ่ายทำ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายคู่กลับเริ่มเปลี่ยนไป จากการพูดอย่างอ่อนโยน กลายเป็นคำพูดดูถูก เหน็บแนม ประชดประชัน หรือแม้กระทั่งกดกันให้ต่ำลง เมื่อมีคำพูดเหล่านี้บ่อยครั้งเข้า อีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในสายตาคนรัก แม้จะยังอยู่ด้วยกัน แต่หัวใจกลับค่อยๆห่างออกไปทีละนิด เพราะไม่มีใครอยากใช้ชีวิตกับคนที่ทำให้รู้สึกด้อยค่าในทุกๆวัน ความรักจะอยู่ได้ต้องมีพื้นฐานคือความเคารพ ถ้าไม่มีความเคารพ แม้จะยังรักอยู่ แต่ความสัมพันธ์ก็จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด การไม่เห็นคุณค่า และบาดแผลทางใจที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ลองคิดดูครับ ถ้าในทุกวันคุณกลับบ้านมาแล้วต้องเจอคำพูดดูถูกจากคนที่ควรจะเป็นกำลังใจให้คุณ ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน สุดท้ายก็จะทนไม่ไหว เพราะสิ่งที่ขาดไปไม่ใช่ความรัก แต่คือความเคารพซึ่งกันและกัน ดังนั้น ถ้าความสัมพันธ์เริ่มมีการพูดจาในเชิงกดกัน หรือไม่เห็นคุณค่าของกันและกันแล้ว นี่คือสัญญาณที่ต้องรีบแก้ไข ไม่อย่างนั้น ความรักที่เหลืออยู่ก็ไม่พอจะประคองชีวิตคู่ให้ยืนยาวได้
สาม การเริ่มมีความลับต่อกัน เมื่อความสัมพันธ์เดินมาถึงจุดที่โทรศัพท์ต้องซ่อน รหัสต้องเปลี่ยน ไม่อยากให้อีกฝ่ายจับได้ว่า เรากำลังคุยกับใคร หรือทำอะไรอยู่ นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่า ความไว้ใจเริ่มหายไปแล้ว บางคนอาจคิดว่าก็แค่เรื่องเล็กๆ เช่น โกหกว่าไปกับเพื่อน แต่จริงๆ ไปกับใครอีกคน หรือปิดบังเรื่องค่าใช้จ่ายเล็กน้อย แต่ปัญหาคือ ถ้าเรื่องเล็กๆ ยังโกหก แล้วเรื่องใหญ่ๆ จะไว้ใจได้อย่างไร ความสัมพันธ์ที่มีความลับซ่อนอยู่ตลอดเวลา คือความสัมพันธ์ที่พร้อมจะแตกหักได้ทุกเมื่อ เพราะความลับเล็กๆ จะสะสมจนกลายเป็นความไม่ไว้ใจครั้งใหญ่ และเมื่อถึงจุดนั้น ต่อให้ยังรักกันอยู่ ก็ยากที่จะประคองต่อไปได้ หลายคู่พังเพราะไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องใหญ่โต แต่พังเพราะความไม่ซื่อสัตย์เล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมจนกลายเป็นกำแพงระหว่างกัน จนวันหนึ่ง แทบไม่เหลือพื้นที่ให้ความรักหายใจ จำไว้นะครับ ความลับคือจุดเริ่มต้นของการแตกหัก เพราะความรักที่แท้จริงไม่ใช่การทำทุกอย่างให้ perfect แต่คือการเปิดใจให้โปร่งใส และซื่อสัตย์ต่อกัน แม้กระทั่งในเรื่องเล็กที่สุด ดังนั้น ถ้าคุณหรือคู่รักเริ่มมีความลับต่อกัน นั่นคือสัญญาณเตือนชัดเจนว่า ต้องรีบกลับมาคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ไม่อย่างนั้น ความสัมพันธ์ที่สร้างมากี่ปี ก็อาจพังลงได้ในพริบตา
สี่. ไม่เหลือความพยายาม ความรักที่ดีไม่ได้อยู่ได้ด้วยคำว่ารักเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีความพยายามจากทั้งสองฝ่ายมาช่วยประคับประคอง เพราะความรักไม่ใช่สิ่งที่ได้มาแล้วจะอยู่ไปตลอดโดยไม่ดูแล มันเหมือนต้นไม้ที่ต้องคอยรดน้ำ ใส่ปุ๋ย และดูแลอยู่เสมอ แต่เมื่อวันหนึ่ง อีกฝ่ายเริ่มไม่พยายามแล้ว นั่นคือสัญญาณอันตรายที่บอกว่า ความรักใกล้หมดอายุ ไม่พยายามฟังกัน ไม่พยายามใส่ใจความรู้สึก ไม่พยายามลงทุนเวลา หรือแม้แต่การดูแลเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยทำให้กันอย่างสม่ำเสมอ
ทั้งหมดนี้ค่อยๆหายไปทีละนิด จนกลายเป็นช่องว่างใหญ่ในความสัมพันธ์ ปัญหาคือ หลายครั้งคนที่ยังรักอยู่ จะพยายามทุ่มเทมากขึ้น เพื่อชดเชยในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ทำ แต่ยิ่งทำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเหนื่อย และรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้น เพราะความรักไม่สามารถเติบโตได้ด้วยความพยายามของคนเพียงคนเดียว จำไว้ครับ ความรักที่แท้จริง ต้องการความพยายามจากทั้งสองฝ่าย ถ้าอีกคนหมดความพยายามแล้ว ต่อให้คุณพยายามมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ก็จะไม่เหมือนเดิม ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า อีกฝ่ายไม่สน ไม่ใส่ใจ ไม่พยายามทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเหมือนเดิมแล้ว นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า ความรักครั้งนี้กำลังใกล้ถึงจุดจบ และคุณควรถามตัวเองว่า คุณยังควรทุ่มเทกับความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายเลิกพยายามไปแล้วหรือไม่ เพราะสุดท้าย ความรักที่ยั่งยืน ไม่ได้มาจากความพยายามของใครคนหนึ่ง แต่มาจากการไม่หยุดพยายามทั้งคู่ครับ
ห้า การเริ่มมองหาคนอื่นแทน ไม่ว่าจะเป็นการมีคนคุยใหม่จริง ๆ หรือแค่การแอบเปรียบเทียบคนรักกับใครบางคนในใจ ความรู้สึกเหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นว่า ใจของใครคนหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แรก ๆ อาจจะดูเหมือนไม่ร้ายแรง แค่แอบมอง แอบชอบ หรือรู้สึกว่าคนอื่นเข้าใจเรามากกว่าคนข้างๆ แต่จริง ๆ แล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของการถอยห่าง เพราะทันทีที่ใจเริ่มเปิดให้คนอื่นเข้ามา ความผูกพันในความสัมพันธ์เดิม ก็ลดลงโดยอัตโนมัติ และอย่าลืมนะครับ ความสัมพันธ์ไม่ได้พังเพราะการนอกใจทางกายเพียงอย่างเดียว แต่การนอกใจทางใจก็ทำร้ายความรักไม่แพ้กัน เพราะมันทำให้ความไว้ใจและความมั่นคงในความสัมพันธ์ พังลงอย่างช้าๆ หลายคู่ที่ต้องเลิกกัน จริงๆ ไม่ได้เริ่มจากการมีชู้ชัดเจน แต่เริ่มจากการรู้สึกว่าอีกคนไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป และเมื่อถึงจุดนั้น ต่อให้ยังอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนอยู่กันแบบร่างกาย แต่หัวใจไม่เคียงข้างกันแล้ว ดังนั้น ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า ตัวเองหรือคู่รัก เริ่มมองหาคนอื่น แอบเปรียบเทียบ หรือมีใครใหม่เข้ามาในความคิดบ่อยๆ นั่นคือสัญญาณเตือนแรงที่สุดว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจบลงแล้วโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ เพราะความรักที่แท้จริง ต้องการหัวใจที่ซื่อสัตย์และอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แค่ร่างกายที่อยู่ใกล้กัน แต่ใจลอยไปหาคนอื่นครับ